จาก3.6 ล้าน เหลือแค่ 500,000 กว่าบาทครับ ราคาแบบ หายแบบโหใจตกไปตาตุ่มเลยนะครับ กับรถ Mercedes-Benz E300 BlueTEC Hybrid ตัว Exclusive รถคันนี้เป็นรถปี 2015 จดทะเบียนปี 2016 ครับ ป้ายแดง 3,690,000 บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ 559,000 บาทครับ แล้วก็คันนี้นะครับ Book Service กุญแจนะครับอันนี้กุญแจสำรองอยู่ครบนะ อันนี้กุญแจที่ใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวกุญแจสำรองนะครับ ไม่เคยถูกแกะออกมานะครับ นี่นะครับ คันนี้ประกันชั้นหนึ่งนะครับ ยังเหลือถึงเดือน 12 นะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นรถมือเดียวนะครับ นี่นะครับ เล่มทะเบียนนะครับ ดูนะ 2918 นะครับ ตรงเป๊ะนะครับ โอนได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ รวมถึงว่าใบแบบเปลี่ยนยางอะไรเจ้าของเก็บไว้ให้หมดเลยนะครับ คันนี้ประวัติ service ครบถ้วนนะฮะ ก็ ต้องบอกว่าถามว่ารุ่นนี้เขามีอาการประจำรุ่นไหมนะครับ ต้องบอกงี้ดีกว่า รถทุกรุ่นมีอาการประจำรุ่น แต่ถามว่ารุ่นนี้มีอะไรที่ต้องซ่อมแพงไหมเอาพูดตามตรงนะครับ มีนะครับ ที่เรารู้กันก็คือเรื่องของค่าแบตเตอรี่นะครับ ที่แพงเอามากๆเลยนะฮะแต่ผมจะบอกว่าทุกวันนี้นะครับ ช่างไทยสามารถซ่อมได้แล้วนะครับ กับแบตเตอรี่ของเขานะครับ ไม่ใช่เรื่องยากและไม่ใช่ของที่ราคาแบบสูงเกินเอื้อมอีกต่อไป แต่ด้วยราคาที่มือสองเนี่ยเขาเรียกว่า drop ลงมาเยอะ เลยทำให้รถรุ่นนี้น่าสนใจมากๆนะครับเรามาดูสภาพตัวถังกันนะครับมาดูฝั่งนี้ก่อนครับตากล้องมา สวยงามนะครับ คันนี้ประวัติดีนะครับ ไม่มีชนหนักเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะนี่กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ2ชั้นนะครับ นี่นะครับ ก็ Mercedes-Benz เป็นคนแรกที่คิดค้นกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ2ชั้นนะครับ นี่เห็นไหม กล้องใช่ไหมครับ นี่อยู่ใต้นี้นะครับโอเคนะมาดูด้านหน้ากันต่อนะครับตากล้อง ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตำหนิให้เห็นหน่อยก็จะเป็นพวกสะเก็ดหินนะครับ ที่ด้านหน้าฝากระโปรงรอยขนแมวเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเรื่องปกติของรถยนต์ที่จะมีรอยพวกนี้นะครับไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ดูฝั่งนี้ต่อเลยนะครับ โอเคนะคุณผู้ชมเห็นไหม สภาพโดยรวมคือดีเลยนะครับ สภาพล้อก็ดีแล้วยางเนี่ยเป็นยางปี 2024 นะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับโคมไฟหน้าขาวใสเท่ากันเห็นไหมครับนี่ จะเป็น LED ด้วยนะเห็นไหมเห็นความสว่างไหมในช่วงกลางวันนะครับ เห็นไหมครับ เห็นแสงไหมครับ สว่างนะครับคุณผู้ชมไฟ daylight ก็สวยงามนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวให้ดูแป๊บนึงนะ นี่เดี๋ยวนี้ก่อนอันนี้ไฟสูงเนาะ นี่นะครับไฟเลี้ยว สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ ดูดีมีระดับนะครับ โอเคเรามาดูใต้ห้องเครื่องของเขากันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับรหัส OM651 เครื่องยนต์ตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่า มีความทนทานเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็คันนี้ก็พละกำลังก็204แรงม้านะครับอัตราบริโภคน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ20กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดมากๆนะจริงๆนะคุณผู้ชม แล้วในส่วนของโครงสร้างนะครับดูได้เลยนะครับ น็อตไม่มีแกะขันไขนะครับเห็นไหมครับดูเลยนะครับไม่มีแกะขันไขดูน็อตแผงข้างด้วยครับ แผงข้างไม่มีแกะขันไขเวลาตรวจสอบก็เอามืออย่างเงี้ย เนี่ยลงไปลูบๆด้วยนะครับหารอยขรุขระนะครับนี่ serial ยังคมอยู่นะครับ แต้มสียังอยู่เลยนะแต่จางหน่อยนะครับด้านหน้าเนี่ย จางหน่อยแต่ยังอยู่นะครับ ดูน็อตแผงข้างฝั่งนี้ต่อเลยนะครับ เอามือลงไปหมุนๆรอบๆนะครับหารอยขรุขระนะครับ โอเคนะครับน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับนี่แต้มสีเก่าๆนะแต่ยังอยู่นะครับ เลเบลมอกก็ยังอยู่เนาะด้านหน้านะครับนี่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ที่ฝากระโปรงนะครับซื้อ Mercedes-Benz อย่าลืมตรวจสอบนะครับ serial เห็นไหมครับ วิธีตรวจสอบง่ายที่สุดนะครับก็คือจับคู่นะครับเลขที่เหมือนกันนะครับดูให้มันเหมือนกันให้มัน balance กันอย่างนี้ถือว่าโอเคผ่านนะครับ แล้วก็วิธีปิดฝากระโปรงนะครับก็ยกไว้ประมาณ 20-30 เซนนะครับแล้วก็ผลักลงไปนะครับอย่างนี้ก็จะแน่นนะครับนี่ครับด้านหน้านะครับกล้องหน้ารถจะอยู่บริเวณนี้นะครับ โอเคมาต่อเลยนะครับมาดูสภาพอื่นๆเปิดประตูนะครับบานหน้าออกมานะครับ ดูแผงข้างก่อนเลยนะครับสภาพแผงข้างนะครับ โอเคนะตรงนี้ผมบอกก่อนจะมีตำหนิตรงนี้ปุ่มเซ็นทรัลล็อกเนี่ยจะมีร่องนิดนึงนะครับเห็นไหมครับมุมนี้แล้วก็ปุ่มกระจกฝั่งคนขับเห็นไหมครับอาจจะเป็นปุ่มที่กดบ่อยที่สุดนะครับพูดตามตรงนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยค่า maintenance มันอะนิดเดียวนะ ไม่เท่าไหร่นะครับดูพวงมาลัยนะพวงมาลัยจะหุ้มหนังแนปป้านะครับ ปุ่มที่พวงมาลัยไม่มีลอกเลยนะครับ นี่เกียร์จะอยู่นี้นะครับ ไฟหน้ามีออโต้ ระบบ push start นะครับคันนี้เลขไมล์160,000นะคุณผู้ชมเบาะหนังนะครับนี่นะครับ เบาะหนังเบนซ์เนี่ยรู้กันว่าทนนะผมจะบอกว่า เบาะหนังรุ่นนี้ อาจจะทนกว่ารุ่นใหม่ๆอีกนะครับ <laughs> รุ่นใหม่ๆมันจะชอบมีขุยลอกคุณเคยสังเกตไหมรุ่นใหม่ๆมันจะมีขุยลอกนะแต่หนังไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่มันเหมือน มันเป็นเหมือนตัวที่เคลือบเบาะไว้มันชอบลอกเฉยๆนะครับแต่รุ่นนี้คือแบบโหหนังแข็งแรงทนทานมากๆดูสภาพแผงข้างนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับม่านด้านข้างนะครับ ดูสภาพเบาะภายในนะครับ โอ้สวยงามนะครับสวยงาม ตากล้องตามพี่มาต่อนะครับ อ่ะ บานนี้ แผงข้างสวยงามนะครับ ปุ่มไม่มีลอกเลยนะ แล้วก็นี่ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตัวปรับเนี่ยก็สามารถ memory ได้ 3 ตำแหน่งนะครับ ดูนี่ครับคอนโซลสวยๆเลย ไม่มีร่องรอยตำหนิอะไรเลย ดูเบาะฝั่งผู้โดยสารนะครับ โอ้โห สวยนะ มาประตูบานนี้ต่อ ดูแผงข้างก่อนนะครับ โอเคนะ ดูสภาพเบาะ คือความคุ้มค่าของคันนี้ผมมองว่าราคามันหายไปเยอะนะ มันอาจจะต้องมี เขาเรียกว่าอะไรใช้ไปอนาคตอาจจะต้องมี maintenance บ้างนะครับ อะไรบางอย่างนะครับ ก็ถือว่าเราคุ้มจากที่ เรียกว่าอะไรเจ้าของเดิมเขาสูญเสียไปให้เราเยอะมากๆนะครับคิดดูนะเขาซื้อมา3.6 ล้านนะครับ ทุกวันนี้มันอยู่500,000นะครับหายไป3 ล้านกว่านะครับไอ้ส่วนตรงนั้นนะก็ถือว่าเราประหยัดมาแล้ว แล้วก็ E-Class เนี่ยใช้คำว่ารถ E-Class คือคลาสที่ขายดีที่สุดของ Mercedes เลยแล้วกันถูกไหม แต่ถ้าเป็นอีกค่ายหนึ่งถ้าเป็นค่าย BM ใช่ป่ะขายดีสุดน่าจะเป็นซีรีส์3ใช่ไหมครับแต่ Mercedes เนี่ยจะเป็น E-Class นะครับแล้วก็นี่ให้ดู กระจกเห็นไหมสวยป่ะแบบ2ชั้น ผมชอบความคลาสสิกตรงนี้มากเลยนะ ดูดีนะครับ ตามมาดูต่อทางด้านท้าย รถเขาเนี่ยก็จะให้เซ็นเซอร์มารอบคันนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านข้างด้วยเห็นไหม ไฟท้ายเนาะ สวยงามนะครับ นะครับ E 300ต้องบอกว่าอ้าวเมื่อกี้บอกว่าเครื่องยนต์ใช่ไหม 2,143 ซีซีใช่ไหมครับ แต่ว่าพละกำลังเนี่ยเทียบได้กับรถที่มีเครื่องยนต์ 3,000 นะเพราะว่า 204 แรงม้า นะครับ BlueTEC Hybrid นะครับคันนี้ออกเบนซ์ทองหล่อนะครับศูนย์ไทยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อนนี่กล้องมองหลังอยู่บริเวณนี้เนาะ โอเคนะครับอ่ะคันนี้ก็ฝาท้ายไฟฟ้านะกดปิดได้เลยนะครับนี่ที่วางสัมภาระท้ายนะครับ เขา ปูเป็นหนังตัวนี้มานะครับเราต้องเปิดขึ้นมาดูพรมด้านใต้ดูสภาพนะ นี่สภาพพรมที่แท้จริงของเขาสภาพสวยงามนะครับ แล้วก็ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอครับ นี่นะครับ ชุดซ่อมยางอยู่ครบประแจอยู่ครบนะครับ โอเคนะคุณผู้ชม นี่อะไร อ๋อ ตัวกล่องฟิวส์เป็นคู่มือกล่องฟิวส์นะครับอันนี้ยังอยู่นะ ดูภาษาสิ E-Class อย่างนี้นะ มาดูกัน ก็จะเป็นคู่มือนะครับกล่องฟิวส์ว่าตัวไหนคืออะไรบ้างนะครับในนี้ก็มีนะครับ โอเคเราเก็บไปที่เดิมแล้วกันเนาะแล้วก็จะมีนี่ครับแท่งฉุกเฉินอยู่บริเวณนี้นะครับอุปกรณ์ที่เราคาดหวังว่าจะไม่ต้องใช้ที่สุดภายในรถยนต์ แต่มีไว้วันใดวันหนึ่งนะเราไม่รู้เนาะเกิดเราจำเป็นต้องใช้ก็คือยังมีอยู่นะครับปิดฝาท้ายกัน ติดอะไรอ๋อผมลืมปิดตัวนี้ ขอประทานโทษครับโอเคปิดลงไปปิดใหม่ อ๋อแปลว่ามีระบบ safety ที่แบบนุ่มนวลมากนะนิดๆหน่อยๆเองนะเมื่อกี้โอเคครับมาดูเข้าเบาะหลังกันตากล้องมา ตัว Exclusive ครับก็นี่ครับ ก็จะมีตัวนี้มาให้ปุ่มปรับแอร์ดู โอเคเลยนะปรับอุณหภูมิได้นะครับ ตรงนี้ก็มีช่อง power outlet มาให้นะครับ ตัวเบาะมี ISOFIX เห็นไหมครับสำหรับล็อกคาร์ซีทมาให้ด้วยนะครับแล้วคุณดูนี่นะตัว belt label มอกยังอยู่อ่ะ ยังอยู่เลยนะครับโหดูแลมาดีนะ พนักวางแขนตรงกลางนะครับ มีที่วางของมีที่วางแก้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดก่อนเนี่ยเจ้าของเก็บไม้จิ้มฟันอันนี้ยังไม่ได้ใช้นะแต่อยู่ตรงนี้นะครับบางคนไปแม็กกินข้าวเสร็จแล้วก็จำเป็นต้องมีอ่ะใช่ไหมจำเป็นต้องมีเนาะอันนี้เขาก็ติดไว้ในรถเลยนะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะคันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพดานด้านหลังดูนะครับ ไม่มีรอยเจิมเลยแล้วก็นี่ไฟส่องสว่างไม่พอตรงนี้นะครับตรงนี้คือเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังเห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าก็มีนะเดี๋ยวผมบอกให้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับไปเราไปเบาะหน้ากันครับ มา เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเบาะก่อนนะ ตั้งซะตรงแนวเลย นะครับ เอาลงไปก่อน ค่อยยัง พอเป็นเบาะจริงๆหน่อยเนาะ ปึ๊บแล้วก็เลื่อนขึ้นไป พอเลื่อนขึ้นเสร็จก็อ่ะ ประมาณนี้ นี่จะเป็น position ที่ผมนั่งแล้ว โอเคนะครับประมาณนี้ประมาณนี้โอเคเห็นไหมปรับได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นพนักรองศีรษะตัวนั่งโยกขึ้นลงอะไรนะครับ โอเคนะคุณผู้ชม มาเรามาดูกันว่าภายในเป็นยังไงบ้างก่อนอื่นเลยดูที่ headroom ก่อน headroom ก็เหลือเยอะๆเลยนะสำหรับหัวผมนะครับแล้วก็คันนี้ไม่มีร่องรอยการเจิมอะไรใดๆมาเลยนะครับ คอนโซลผมให้ดูไปแล้วดูอีกรอบแล้วกันครับตากล้องไปคอนโซลก็สวยๆนะฮะ แล้วก็เนี่ยไงเห็นแท่งดำๆตรงกลางไหมครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้านี้นะ เดี๋ยวทำไงดีอะ นี่นะครับเห็นไหมไฟขึ้นแล้วอันนี้ผมใส่เกียร์ถอยหลังนะครับก็คืออันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ของกันชนทางด้านหน้าเนาะส่วนข้างหลังเห็นไหมพอส่องไปเห็นไหมไฟก็จะขึ้นแล้วเหมือนกันนั่นคือของเซ็นเซอร์กันชนทางด้านหลังนะครับ แล้วก็นี่มีกล้องรอบคันมาให้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะคุณผู้ชมแล้วก็ตัววิทยุตรงนี้นะครับสามารถควบคุมได้ด้วยนี่ครับ jog wheel ที่อยู่ตรงกลางรถนะ ถามว่ารุ่นนี้มีข้อดีไหมข้อดีก็คืออะไร อย่างน้อยโช้คก็ไม่แพงนะ <laughs> ใช่ไหมอย่างน้อยโช้คก็ไม่แพงอ่ะรุ่นเนี้ยนะ อย่างน้อยโช้คเขาก็ไม่แพงนะครับแต่นี่อันนี้คือสิ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบมากในรถเขาคือ นาฬิกาตรงนี้นะครับ สวยงามนะมีไว้ทำไมก็ไม่รู้ทั้งที่ตรงนี้ก็มีนาฬิกาให้ดู ถูกไหม แล้วทุกวันนี้คนก็ดูนาฬิกาจากโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเนาะเผลอๆสมาร์ทวอทช์ก็มีเนี่ยผมก็ดูเนี่ยเอาไว้ดูอัตราการเต้นของหัวใจด้วยอันนี้หนักเลยนะจริงๆอะผมไม่ได้มีแค่นี้นะผมมีที่คาดหัวด้วยนะ ที่คาดหัวเอาไว้วัดแบบ คลื่นสมองวัดความเครียดทุกวันนี้ผมนั่งสมาธิเช้ากลางวันเย็นนะครับแล้วก็วัดคลื่นสมองว่าเฮ้ยเราปล่อยวางจริงหรือเปล่าเรานั่งสมาธิได้ระดับไหนนะครับมันจะมีตัววัดเลยที่เป็นแบบสากลออกมาเลยนะ ตอนนี้ก็สมาธิผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจากที่การนั่งทุกวันนะครับ นะโอเคต่อนะครับตรงนี้ครับก็เป็นตัวควบคุมนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเหมือนคีย์ลัดนะครับการตั้งค่าตัวรถเนี่ยพอกดปุ๊บก็จะขึ้นนี้เห็นไหมตั้งค่าตัวรถนะครับ มี 360 Camera นะครับ Energy Flow การบริโภคน้ำมันนะครับMedia Navi Radio เนี่ยพอกดก็จะเป็นวิทยุเห็นไหมครับ ใช้งานง่ายมากเลยนะ แล้วก็คันนี้มี Navigator อันนี้จะเป็นของ Garmin นะครับ จะเป็นของ Garmin นะครับมีตัวกล่องด้วยนะกล่องของ Garmin เนี่ยอยู่ในซองหนังนะครับ เป็น SD card ของ Garmin นะคันนี้มีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับแล้วถ้าเรากดวิดีไอ radio นะครับไม่ใช่วิดีโอ เห็นนี่ว่ามันจะมีตัวเลขอะไรก็ตามแต่ สมมติคุณชอบฟังขึ้นอะไรก็ตาม คุณกดตามผมนะเราจะใช้ตรง numpad ตรงนี้ในการไปนะครับกดดอกจันหนึ่งทีนะครับเขาจะขึ้นตัวนี้มาให้เราใส่เลขนะครับ เราก็กดได้เลย ปุ๊บ เห็นไหมมันจะไปตัวเลขที่เรากดแล้วนะครับอันนี้คือข้อดีของการมี numpad นะครับมันก็ได้เรื่องของความรวดเร็วนะครับอันนี้ก็มี park sensor ไฟฉุกเฉินเนาะผม นี่นะ แล้วก็ม่านหลังเดี๋ยวกดให้ดูครับ ขึ้นมาแล้ว ให้ลองฟังก์ชันให้พี่ๆดูนะครับจะได้รู้ว่า รถใช้งานได้นะครับแอร์มาดูแอร์กันต่อเลยแต่กล้องมา แอร์ก็แยกโซนนะครับ เห็นไหม แยกอุณหภูมิเลยใครร้อนใครหนาวนะครับ นะโฟกัส diffuse medium ก็ปรับ medium แล้วกันนะ แล้วก็เรื่องอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับต้องรู้ไว้ว่าปุ่มนี้มันจะโดนปลดทุก30นาทีนะครับ ถามว่าไปทำไว้ไม่ให้มันปลดออกได้ไหมผมบอกเลยเอาคอมพิวเตอร์เสียบมาทำได้แต่ ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ากลิ่นไม่ได้รั่วไหลเข้ามาอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะเพราะว่า Mercedes-Benz เขากลัวว่าออกซิเจนภายในห้องโดยสารจะไม่เพียงพอนะครับ โอเคถัดมาก็มี power outlet นะครับมีที่วางของแล้วก็อันนี้อาจจะโบราณหน่อยนะเห็นเลยว่ามันเป็นตัวเสียบอะไร cigarette <laughs> เห็นรู้ไหมเอาไว้เสียบ cigarette ใช่ป่ะ สมัย สมัยก่อนอะ มีที่เขี่ยมีกล่องใส่อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะครับมีรถยุคใหม่ๆแต่ที่ไม่ต้องมีแล้วเนาะ ก็ประหยัดงบไปด้วย <laughs> ใช่ไหมทำเป็นที่วางของเปล่าก็พอนี่ปุ่มเปลี่ยนโหมดนี่คือ jog wheel นะครับ นี่ตัวปิดหน้าจอเห็นไหมบางทีขับกลางคืนอ่ะก็แค่อยากปิดหน้าจอเฉยๆอ่ะถูกไหมเนี่ยกดเปิดกดปิดปุ่มนี้ได้เลยเห็นไหมครับ บางคนไม่ชอบนะบางคนอยากอยู่มืดก็สามารถทำได้นะครับนี่ที่วางของตรงกลางนะครับเห็นไหมมีช่องเสียบ USB มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมเจออีกอย่างหนึ่งก็คือผมเจอไม้จิ้มฟันเต็มไปหมดเลยครับรอบรถคันนี้นะครับแบบยังไม่ใช้งานนะแบบยังไม่ใช้งานแต่ก็เจอเรื่อยๆนะคุณผู้ชมแต่นี้เดี๋ยวให้น้องไปเก็บกวาดทำความสะอาดให้นะครับ โอเคนะ พวงมาลัยหุ้มหนังมี paddle shift อยู่หลังพวงมาลัยเนาะเลขไมล์160,000นะครับชัดเจนนะครับ โอเคนะคุณผู้ชม สภาพคือดีอ่ะแล้วก็เกียร์ก็อยู่ตรงนี้ นะ อยู่ตรงนี้นะการเกียร์นะครับ โอเคกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับผมขออนุญาตอย่างนี้ก่อน ไฟแต่งหน้าเนาะ ใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นอะไรอ๋อ ใส่ไม่สนิทเรียบร้อยนะครับใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็นี่เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูอีกอย่างหนึ่ง ไม่ บังแดดข้างอ้าวด้านหน้าจะบังได้ไหมอ่ะบังได้เขามีอันนี้มาให้เห็นไหมครับ สุดยอดเลยนะดีไซน์ดีมากเลย นะครับ นี่แล้วถ้าเปิดขึ้นมาก็ มีไฟแต่งหน้าให้มาพร้อมนะครับ โอเค ไป ลงไปหน้ารถกัน นี่อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูที่ผมบอกว่ากล่อง SD card เจ้าของเดิมเขาเก็บ detail ทุกอย่างไว้หมดเลยนะคุณผู้ชม นี่ SD card Garmin เห็นปะยังเก็บไว้นะครับ โหเจ้าของเขาเก็บไว้หมดเลยบิลค่าเปลี่ยนยางอะไรเขามีให้เราหมดเลยอะ ประวัติศูนย์ครบถ้วนด้วยคันนี้นะครับ ขอย้ำอีกทีแล้วกันรถคันนี้คือ Mercedes-Benz E300 BlueTEC Hybrid ตัว Exclusive รถปี 2015 จดทะเบียนปี 2016 เลขไมล์แสนกลางนะครับ ราคาป้ายแดง 3,690,000 บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ 559,000 บาทเท่านั้นนะครับ ออปชั่นเต็มๆ สภาพรถค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจทดลองขับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ แล้วก็ทางเรายังมีรถให้เลือกอีกมากมายหลายคันเลยนะเบนซ์ก็มีให้เลือกเยอะนะ รถตู้ก็มีให้เลือกนะ ใครหาอยู่นะครับ เข้ามาทดลองได้นะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าคิดถึงรถยนต์มือสองนึกถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ วิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถ และวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ